สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่มีงานไหนง่ายซุปเปอร์เล็กฟิตเต็มร้อยพร้อมรับน้อง ก้องธรณี ศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสุดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาซุปเปอร์เล็กได้เปิดค่ายมวย เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทย ค่ายใหม่ของตัวเองย่านนทบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ้าตัวซุ่มฟิตซ้อมอยู่ในปัจจุบัน พร้อมรับบรรดาสื่อมวลชนเพื่อทำกิจกรรม Open Workout โชว์สภาพร่างกายล่าสุดให้บรรดาสื่อเก็บภาพอย่างครบถ้วน โดยซุปเปอร์เล็กที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักเก็บแต้มชัย เก้า ไฟต์ติด เผยความรู้สึกที่ได้โอกาสมาเจอกับก้องธรณี ก่อนเตรียมตัวก่อนชิงเข็มขัดมวยไทยจากโจนาธานแฮกเกอร์ตีในศึก ONE หนึ่งหกแปด วันที่ หก กันยายนนี้ที่อเมริกา ผมกับตัวซ้อมมาประมาณเดือนครึ่ง ตอนนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือแค่รอชกอย่างเดียว ผมรู้สึกดีใจที่ได้ขึ้นชกก่อนที่จะไปเจอกับแฮกเกอร์ตี โดยต้องมาเจอกับก้องธรณี ผมยินดีที่จะชกด้วย เพราะผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดี ได้มีโอกาสขึ้นชกก่อนไปชิงแชมป์โลกครับ ผมรู้จักกับก้องธรณีตั้งแต่สมัยในรูปแบบชกมวยไทยห้ายก บางคนอาจคิดว่าผมเอาชนะเขาได้ง่าย แต่อย่าคิดแบบนั้นเลย ถ้าไม่สูสีจริงๆ ทางรายการไม่จัดมาให้เจอกันแน่นอน ผมเชื่อว่าน้องเขามีดีที่จะชนะผมได้ ส่วนรูปแบบการซ้อมของผมคือการวางแผนการเตรียมตัวให้ดี ผมเองไม่เคยประเมินคู่ต่อสู้ต่ำ ผมคิดว่าก้องธรณีก็มีดีเหมือนกันครับ นอกจากคู่ของซุปเปอร์เล็กกับก้องธรณีแล้วยังมีนักสู้ฝีมือพระกาฬเข้าร่วมโชว์ผลงานอย่างคับคั่ง นำทัพโดยพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท จะข้ามสายมาชิงเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งที่ว่าง ดวลกับโจนาธานดิเบลล่า นักสู้อิตาลีแคนาดา เจ้าของเข็มขัดคนเก่าที่หวังมาทวงบัลลังก์คืนให้ได้ เป็นกีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด ผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และรับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ภาษาไทยเริ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที อย่าพลาดชมกันนะครับ